Redmi Note สิบสาม Series ยืนยันเปิดตัวแล้วช่วงเดือนกันยายนนี้มาพร้อมกับกล้อง สองร้อย ล้านพิกเซล และดีไซน์หลากหลายมากๆเลย ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน Xiaomi กำลังเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Redmi สิบสาม Series นะครับ ซึ่งขณะที่เราอัพคลิปนี้อยู่เนี่ยมือถือรุ่นนี้จะเปิดตัวแล้วแต่เปิดตัวในประเทศจีน เพราะนั้นเดี๋ยวมีอัปเดตอีกครั้งนึงแน่เมื่อมือถือรุ่นนี้นะครับมีแพลนเข้ามาวางขายในประเทศไทย แต่เขาบอกว่าจะเปิดถึง สาม ตัวเนี่ยก็คือ Redmi Note สิบสาม ห้าจี Note สิบสาม Pro แล้วก็ Note สิบสาม Pro Plus ครับ รายละเอียดต่างๆนะครับจะเห็นได้จากข่าวเนี่ยที่เรานำมาเสนอก็คือตัว Redmi Note สิบสาม Pro Plus ตัวนี้เนี่ยจะเห็นในเรื่องของขอบโค้งนะครับแล้วก็ฝาหลังเนี่ยมีหลากหลายสีมีหลากหลายแบบให้เลือกนะครับ โดยตัวนี้นะครับก็จะมีในฟังก์ชันที่ เพิ่มเติมนะครับนอกเหนือจากตัว Redmi Note สิบสาม Pro Plus แล้วเนี่ยตัว สิบสาม Pro ก็มีความสดใสแล้วก็ดีไซน์ที่โดดเด่นด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าเป็นตัว Note สิบสาม Pro เนี่ยจะให้กล้องหลังมาสามตัวนะครับแบบเดียวกับตัว Pro Plus เลย ส่วน Note สิบสาม รุ่นธรรมดาเนี่ยคาดการณ์ว่าจะมีดีไซน์เหมือนกับรุ่น Pro ก่อนนะเนี่ยนะ จากข้อมูลล่าสุดนะครับ Redmi Note สิบสาม Pro และ Note สิบสาม Pro Plus นั้นจะใช้กล้องความละเอียด สองร้อย ล้านพิกเซล เป็นเซ็นเซอร์ของ Samsung ISOCELL เอช พี สาม ที่เป็นรุ่นเดียวกับที่ใช้บน Redmi Note สิบสอง Pro Plus นะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังมีในเรื่องของการยืนยันว่า Redmi Note สิบสาม Pro Plus นั้นจะใช้ชิปเซ็ต Dimensity เจ็ดสองศูนย์ศูนย์ Ultra แน่นอนนะครับ ส่วนข้อมูลอื่นๆนั้นเนี่ยเชื่อกันว่าจะถูกเปิดเผยเพิ่มเติมกันอีกครั้งหนึ่งในเร็วๆนี้ด้วย เดี๋ยวไว้เรามาอัปเดตกัน สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย